มะกันขู่หยุดช่วยเหลือและระงับวีซ่ากัมพูชา ชี้เลือกตั้งไม่โปร่งใส สหรัฐเตรียมระงับโครงการความช่วยเหลือบางโครงการในกัมพูชา และระงับวีซ่าแก่บุคคลที่เล็งเห็นว่าบ่อนทำลายประชาธิปไตย หลังจากที่พรรคประชาชนกัมพูชาซึ่งเป็นพรรครัฐบาล ภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีฮุนเซน ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมา นายแมทธิว มิลเลอร์ โฆษกกระทรวงต่างประเทศสหรัฐ กล่าวในแถลงการณ์ว่าสหรัฐมีความกังวลว่าการเลือกตั้งไม่ได้เป็นไปอย่างเสรีและยุติธรรม และในช่วงก่อนการเลือกตั้งทางการกัมพูชาได้ดำเนินการข่มขู่และคุกคามฝ่ายตรงข้าม รวมทั้งสื่อและภาคประชาสังคม ซึ่งเป็นการบ่อนทำลายเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญและพันธกรณีระหว่างประเทศของกัมพูชา ทั้งนี้สมเด็จฮุนเซนผู้นำกัมพูชา ครองอำนาจมานาน 38 ปี ไม่ใส่ใจความกังวลของชาติตะวันตก และตั้งใจส่งผ่านอำนาจไปยังผู้สืบทอดอย่างพลโทฮุนมาเนตบุตรชายคนโต